สวัสดีครับ กลับมาพบ กับผมพี่โต้ง Indy Farm เหมือนเดิมนะฮะ อยู่ตรงที่นาแปลงเดิมนะฮะ ก็แค่จะให้ดูว่าการที่เราทำ นาดำ แล้วผลที่ได้มันเป็นยังไง นะครับเมื่อวานมาก็ มาถอนหญ้าไปได้หน่อยหนึ่ง ไม่ไหวอากาศมันอบอ้าวมันร้อนแล้วก็ตอนหัวค่ำก็มีฝนตกลงมาหนักมาก นะและน้ำในนามันก็คือค่อนข้างสูงท่วมถึงคันนาเลย แต่ ที่เขาบอกมาข้าวพันธุ์นี้จะจะไม่กลัวน้ำนะฮะ คือน้ำท่วมเท่าไหร่ก็ก็ยังอยู่ได้ไม่ไม่ไม่ตายนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่า ข้าวเนี่ยมันโตแล้วเนี่ยมันผมนับวันผิดนับนับ คือเขานับตั้งแต่วันที่ เราเม็ดลงดินเขานับเลยแล้วข้าวมันข้าวอายุสั้น ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้ว <laughs> งงนะฮะก็ก็เลยโอเค ก็ยังก็คือออกรวงไม่เท่ากันแหละแต่ว่าก็คือมันจะต่างกันนิดหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าร่องที่ ช่องว่างระหว่างข้าวที่ผม ดำไว้เนี่ย เวลาเราลงไปถอนหญ้าเนี่ยมันง่ายนะฮะ เนี่ยครับจะเห็นเป็นร่องแบบนี้นะฮะ ออกรวงแล้ว ก็น่าจะประมาณ ถ้านับจากวันที่ หว่านทิ้งไว้ตรงนี้ ก็น่าจะได้แล้วนะประมาณสองเดือน น่าจะได้สองเดือนอาจจะสองเดือนนิดๆนะฮะ ผมก็ลืมไปว่าข้าวผมมันอายุแค่เก้าสิบวันข้าวข้าวอายุสั้น นะฮะ ดูความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะครับ เนี่ย สมบูรณ์มาก เห็นไหมฮะ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่เราปรุงดินนะครับ มีการเตรียมดิน ในการก่อนที่ที่เราจะ ปลูกข้าวในครั้งนี้นะครับ ก็คือเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ ตรงเนี้ย นะ เขาถามว่า ไม่ใส่ปุ๋ยมั่งเลยเหรอ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ทำอะไรเลยเหรอ ผมก็บอกว่า ทำนาโบราณไม่ต้องใช้ บอกว่าไอเราหว่านปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ เเราปลูกถั่ว ถั่วเขียวแล้วก็ไถกบไปมันก็คือเป็นปุ๋ยชั้นดี นะครับ แล้วสิ่งที่ที่เห็นนะที่เห็นในในในนี้ก็คือว่า เอ่อไม่มีแมลงนะไม่มีแมลงศัตรูพืชเลย นะครับจะมีก็แต่หญ้าที่มันขึ้นขึ้นแต่ว่า เราก็ใช้การเดินลงไปถอนนะ เนี่ยครับถอนมาแล้วก็เนี่ยผมก็เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงมานะเนี่ย นะ อันนี้เหวี่ยงพลาดไปหน่อยนะลาบไปเลยข้าว นะครับ เดี๋ยวผมจะลงจะลงไปให้ดูนะว่าต้นข้าวเนี่ยรอบนี้มันสูง สูงขนาดไหนนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยที่ทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เออมันเลยหัวเข่ามาหน่อยเดียวเองข้าว นะฮะ นี่ครับ อยู่ประมาณราวนม นะฮะนี่ ต้นข้าวค่อนข้างสมบูรณ์ นะฮะ ต้นใหญ่ นะครับโดยเฉพาะตรงที่ที่เราปักดำจะต้นใหญ่ไอ้ส่วนตรงนี้ก็คือผมแยกนะฮะเนี่ย บริเวณตรงนี้ผมจะแยกที่มันที่เราหว่านไว้แล้วก็เราเราถอนออกไปไม่หมด นะผมก็จะแยกดึงแยกให้มันมีระยะห่างนะฮะเนี่ย นะฮะให้มันมีระยะห่าง พอต้นข้าวมันมีระยะห่างของมันเนี่ยต้นมันจะอวบ นะ ต้นมันจะอวบแล้วก็แข็งแรงนะครับ เมื่อวานก็เลย เอ่อเอาปุ๋ยอินทรีย์ที่มันมีมีอยู่นั่นแหละ ก็หว่าน ให้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้หว่านเยอะฮะหว่านแค่ให้เออมันไม่ให้ให้ให้มันมีปุ๋ยต่อเนื่องนิดนึง นะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะก็คือเราจะต้องมาดูกันว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราคาดไหม เนี่ยฮะ กกใหญ่จริงๆนะครับ แต่ละกอแต่ละกอนะฮะ ที่เห็นเป็นอ่าอันนี้นะเนี่ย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  กอเนี้ยกกเนี้ย นั่นคือต้นเล็ก ต้นเล็กที่ต้นเล็กๆมากๆอ่ะนะฮะเนี่ยผมมาแซมมาทีหลังพวกนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไล่กันทัน บริเวณนี้นะบริเวณนี้คือที่ดำดำเสร็จก่อน นะฮะครึ่งหนึ่งตรงนี้ และในส่วนตรงนี้ที่ที่ที่ต่ำๆตรงนี้ก็คือที่ดำทีหลัง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายาม ถอนหญ้านะถอนหญ้าที่มันอยู่ในนี้ให้ ให้ได้มากที่สุด จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอาจจะเอาให้ได้มากที่สุด นะครับจริงๆเอ่อจะอยู่พรุ่งนี้อีกวันแต่พรุ่งนี้มีประชุมด่วนที่ทำงานก็เลยต้อง ต้องกลับเย็นนี้นะแต่ก็คือวันนี้จะทำให้ได้มากที่สุด นะเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นร่องข้าวนะเป็นร่องเข้าไปแล้วมันจะตอนนี้มันจะมีตอนนี้ผมถอนมาถึงตรงนี้เนี่ย พอถอนเสร็จแล้วมันก็จะเห็นร่องละ เห็นไหม ตรงนี้ที่ยังไม่ถอนก็เดี๋ยวนะฮะมันก็จะดูรกๆหน่อย แต่เป็นหญ้าเป็นพวกนี้เป็นหญ้ากกพวกนี้ถอนง่าย นะอย่างเงี้ยถอนง่ายเนี่ย อย่างเงี้ยถอนง่าย แต่ไอเนี้ยไอต้นแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ยต้นแดงๆเงี้ยถอนยาก บางทีรากมันลงไปลึกนะรากมันลงไปลึกแล้วเราดึงยากแล้วก็มีหญ้าลิเกอีกอันหนึ่ง แต่หญ้าลิเกจะน้อยมี เท่าที่ถอนมา มีอยู่นิดเดียวมีอยู่ไม่กี่ต้น นะครับแต่ไม่รู้ฝั่งนี้มันจะมีไหมแต่ก็คือจะเดินดู นะฮะ ก็คือเที่ยวนี้น่าจะถอนไม่หมดหญ้า เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับมันร้อนมาก ก็ทำแค่ที่ไหวนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ก็คือน่าพอใจนะน่าพอใจกับการที่ เรามีการเตรียมงานนะเตรียมการ ในการที่เราจะทำนา นะครับก็ผิดแผนอยู่อย่างเดียวคือตั้งใจว่าจะทำนาหยอด แต่กลับกลายเป็นนาหว่านเอ้ยเป็นไม่ใช่ กลับกลายเป็นนาดำนะเพราะว่าเนื่องด้วยว่า น้ำมันเข้ามาในที่ เขาสูบน้ำแล้วมันมันทะลักเข้ามาในที่เราก็ไม่เป็นไร นะครับก็เหนื่อยหน่อย นะ เหนื่อยตอนดำนี่แหละเพราะว่า อากาศมันร้อนแล้วก็มันไม่ทันนะเราเตรียมตัวไม่ทันก็ตามนี้ครับเนี่ย ให้ดูกัน นะครับ ไม่ต้องใช้เลยยาฆ่าแมลงเพราะไม่มีเลยจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นนานาหว่านที่เขาทำกันนะนะ ลองเอามือลูบๆไป ถ้าเขาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรนะ จะมีพวกแมลงเนี่ยพวกแมลงพวกเพลี้ยกระโดดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่เนี่ย มันจะ บินขึ้นมาเลยแต่อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีให้เห็นเลย พวกแมลงปอข้างนั้นแหละที่ที่มาบินมีแมลงปอแล้วก็ผีเสื้อ นะ แมลงรบกวนพืชรบกวนข้าวไม่แทบไม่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 เห็นเลยด้วยซ้ำ นะครับ ไม่เสร็จ ไม่ไหวร้อน ก็จริงๆถ้า ตามแผนจริงๆเนี่ยถ้าไม่พรุ่งนี้ไม่มีประชุมนะ พรุ่งนี้เสร็จเสร็จแน่นอน ก็ไม่เป็นไรตรงนู้นมันเป็นข้าวที่ต่ำกว่า ต่ำกว่าบริเวณตรงนี้ นะ ตรงนี้จะสูงนะที่ออกรวงเยอะๆเนี่ย จะสูงกว่าตรง ตรงโน้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ มารอบหน้าก็ ตรงนู้นก็คงจะสูงพอกับตรงนี้ ก็ยังทัน นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องมามาถอนถอนหญ้าจะเอาให้เกลี้ยงเลยใช่ไหมใช่เอาให้เกลี้ยง เพราะว่า เอ่อเวลาที่เราไปนวดแล้วเนี่ยเอาไปนวดแล้วมันจะ ได้มี เอ่อพวกเม็ดหญ้าอะไรพวกนี้ เจือปนน้อยที่สุด นะ แล้วคือเราไม่ได้ใช้สารเคมีเรา ข้าวสูงๆอย่างนี้มันถอนได้อย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็ทันครับทันกันยังไงก็ยังได้อยู่ นะ ทีแรกก็ว่าจะมาตัดหญ้า หญ้าสองอาทิตย์นี้ ขึ้นดีจริงๆ ก็คราวหน้ามาคงจะต้องมาเบิ้ลนะ ก็อีกสัก สี่ห้าวันน่าจะมาเที่ยวหนึ่งก่อนแล้วก็ อีกสัก สองสามวันก็มาอีกเที่ยวหนึ่ง ต้องดูก่อนว่าที่ทำงานจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาทำงานอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปพรุ่งนี้น่าจะรู้เรื่อง ก็จะได้วางแผนการถูกว่าเราจะมาทำ ตรงไหน คือข้าวเนี่ยตอนเนี้ย มันตามแผนแล้วตามแผนที่เราเราเราคาดการไว้ มันเป็นไปตามตามที่เราคิดไว้ ไหนๆมันมาถึงขนาดนี้แล้วอีกนิดเดียว เอาให้จบให้ดีให้สวยให้ได้ นะ สำหรับคนที่ รอกินข้าวอินทรีย์ของพี่โต้ง Indy Farm อยู่นะถ้ารอบนี้ ได้เป็นเมล็ดข้าวเปลือกออกมาสักสองร้อยโล วันนั้นผมบอกกี่โลนะสองร้อยหรือสามร้อยผมจำไม่ได้แต่อยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าออกมาได้เป็นเมล็ดข้าวเปลือกประมาณขนาดนั้นผมจะแจก นะครับ จะแจก เอฟ ซี ตัวจริงนะฮะ คนละห้าโล นะครับ ก็ วันนี้คงได้แค่นี้แหละ ทุกอย่าง มันจำกัดด้วยเวลานะสำหรับผม นะครับยังไงก็ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนสักนิดนึง นะยอดผู้ชมจะได้ เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ มันไม่เหมือนแจ็คแป๊บโฮหรือมันไม่เหมือนอะไรที่เขาฮาๆกันอันนี้มันเป็น ช่องพื้นๆนะช่องชาวนามือใหม่อินดี้พื้นๆนะครับมันไม่มีอะไร มาก มันเป็น story นะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะว่า ผมจะทำได้อย่างที่ผมคิดไหม นะครับ ยังไงก็กดติดตามนะแล้วก็ กดแชร์ นะครับ กดถูกใจ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>